กินถั่วทอดจ้าร้านนี้จ้าเขากับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเพื่สุขสมคนเดีจ้ามะขบมาบอกกับสองสาวมนเาสนเดียจ้ามนีมะนาก็สาหน่ายนาวสิบไปเส้นทันไปเบิ้งของสื่อของทรงกับเมื่อบาเนาะวาวันเกิดร้านสายสาหน่ายนาวสิบไปสื่อของทรงหายวันเกิดร้านชายนกเล็กไปเงยโบหุวะีได้ยังบ่ะบหุ บมโว่าข้าสีด้าย่งนเนาะพี่น้อไปเบิ่งสื่อบางไมทีกับเสื่อบางทีกับสื่อประกาศเื่อแล้วจะพี่น้อเพราะว่าถ้าถือแก่กับซื้อถ่าโบแพงถ้าแพงค่ะไปซื้อไปเบิ่งมันกันได้จ้ายขารถลดได้จะพี่น้อก็วิ่งอใส่ว่าก็รรดรเนี่ยงานได้รหาหลดยากงานไล้จพี่น้อ รถสิีใบโบคอยมี่เลยเนี่ยสบายดีแน่สบายดีเอฟซีไงสบายดีเอฟซีไงเออยูนหมู่คเด้อไปเนาะรถห้ายยาค่ะแค่จับพี่น้องรถอยู่นี้รถบ่ค่อยมีดอกต้องยืนถาประมาณซุ่มซุ่มซุ่มซมนพี่น้องถ้าโชคดีก็บซุ่มซุ่เดียว สูบดีกาค่ะสองสามชัม่วโมงล้วจะไปนอนอแม่ขอว่าแล้วว่าคนตกนตั่งดูแลคนโตดูแลคนโตคนละประเทศแม่คนี้ 啊。 đi các bạn. nhá. ลงด่าล้างเส้น่านจ้าหัวย่องหัวฟูมาเลยชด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 ชี น้อแนมมาดูฮัลโหลแนมข,ของขายหลายหลายเดจ้ะพี่น้องของขายหลากหลายแห้งมีเพชรพลอยอาหารการกินของหวานของข้าวเดวจ้ะ <c oughs> ไปได้จ้าพี่นนอะของขายหลายแห่งแพีงน้ายไม่ใส่ลูกอ่ะเก็บนั่งบ่ เงินแ่อิบนาว่น <Ừ. S 1> ี ong, ่มันสิมาซื้อบ้านมาสิก้อนอ๋อมาเลยก้อนสก้อนอ๋อเลยมาลยก้อนสอเือเก่าสิแปดบาทก้นก็ไ่ได้ใช้ไอ้คือไม่แอนแอฟันนั้นมสิได้เงินก็แดเติมเน็ตไม่ดอกไปซื้อส่ตนไหนล่ะเงินยังกะเงินขายของขายของในติ๊กอกปัจจุบันปัจกาบันนี้ติ๊กตอขายของเ้าก็จัด้เงินผ่านบาทะสิมัน กินกันกินกับันมะนาวเน,นาไปเนาะไปสูดในร้านเกียกต้อโอต๊ตโอ๊ตเลือดีแต่เล,ล,ลือดขาดรถก้านไปสลรรามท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 ามเอ๊ะ นั่งรถไปกินหอยทอดต่อจ้าพอชิปนาทีสับงยายกงนานนนนันือดยังชิ้นฐานแป๊บเดียวเองแล้วก็ไปกินไปนกินหอยทอดก่อนนะจ้าไปกินหอยทอดจ้าร้านนี้จ้าปิดแล้วเหรอปิดอ้าเมื่อนะกี้ยังไม่ปิดร้านหอยทอดขายดีเกินแป๊บเดียวหมดเลย หมดเกลี้ยงเลย จอดแวะเอาจัก,กรยานจ้าไปถึงเซนทันไม่ได้กินอะไรเลยแวะเอาจัก,กรยานได้จ้ะจ่า,จายค่าวินไปกับ40บาท2คน80บาทนี่ก็คือเบนส์เหาเห้องขี่เบนส์ไปได้จ้ัไนจัก,กรยาน้าบ้านได้จ้าเพราะว่า ขาจักรยานไปจอดไว้หน้าปักซอยแล้วก็สิขี้จักรยานเข้าบ้านด้วยจ้าเขาไปหาให้กินข้าวในบ้านวัยน้องหัวฟูบัสผ่านแล้วจ้าเจ๊ยังบ่มาเนาะหอยบ้านแล้วด้วยจ้าด้วยจ้า นี่ก็คืบอบอนจอดรถจักรยานเฮาเวนะจ๊ะที่จอดจักรยานจะไปเรืยมาหอวทุกคนแหละนะจ๊ะบันนี้เด้อร์ัวยองหัวฟูไปเลยนะจ๊ะแต่สิข้อจบคลิปกันนะจ๊ะพี่น้องพากันคชีพนานนะจ๊ะฝากกดไลค์ก็ <Okay. S 1> แชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจเบิ่งโฆษณาให้เฮาสองเอยน้องเด้อจ๊ะ พควกับสวัสดีสบายดีด้อจ้าบ๊ายบายจ้า